ยินดีกับทุกคนด้วยนะคะ ได้ทั้ง S ได้ทั้ง B ขึ้นไปเลยสัญญาณของ 30 นาทีมา พี่ๆเข้า S ได้นะคะ MM ให้ดี ถ้าเราจะเข้าตามเครื่องมือเนี่ย SL จะอยู่ที่ประมาณ 500 จุด ส่วนแผนที่ S มองอ่ะที่ส่งไปในห้อง PV อ่ะคือ 550 กับ 448 เนี่ย มันมี gap อยู่ เขาอาจจะลงมาปิด gap และมีจังหวะให้เด้งขึ้นนิดหน่อย TP 1ของ 30 นาที พี่ๆอาจจะเก็บอยู่ที่ ประมาณแถวเนี่ยแหละถึงแล้ว <laughs> ถึงแล้ว TP 1นะคะ TP 2ก็คือเส้นเหลืองได้เลย 37 นะ ถึง gap แล้วนะคะทุกคน ถ้าใครจะใส่เบาๆได้ตรงนี้นะ ใส่เบาๆได้อาจจะเด้งให้เราอยู่ SL 45 ก็ได้นะคะ ใครยังไม่ได้เก็บลำไยนะ ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะ 500 จุด อันนี้คือเราเก็บ TP 1กันไปแล้วเนาะเดี๋ยว TP ถัดไปเราจะเก็บที่ 58 นะคะ ยินดีกับพี่ๆอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ